ได้อะไรมากินวันเนี้ยไปตลาด
เขียบ มึงเห็นไหมบักเขียบ
บักเขียบที่ไหน น้อยหน่า
บักเขียบบ้านกูไง
โอ้ เขาเรียกน้อยหน่า เรียกบักเขียบ
กินแล้ว กินแล้ว เนี่ย บักเขียบใหญ่เนี่ย เนื้อล้วนๆ ในไม่ต้อง
ในอะไร ในบักมี่
เนื้อล้วนๆ ล้วนๆ หวานเจี๊ยบ
ปอกเปลือกหน่อยติ
ปอกทำไม มันเสียดาย ซื้อมาแพง กินลูกเปลือกนี่แหละ
ไม่อยากแพงก็ปลูกกินเองติ อยากซื้อนะ
มันไม่ดิน
โอ้ย ทำไมจะไม่มี ไม่รู้จะซื้อไว้
ไม่ได้รวยนะ
บักเขียบตาตีอะ คนก็ตีตาอีกบัดนี้ โอ้ย คักหลาย